สวัสดีค่ะพี่น้อง <laughs> มาพ้อกับหนูอีกแล้วในช่องครัวตายายแนวกินอีสานเด้อค่ะ มื้อนี้สิพามากินข้าวหิวหิวข้าวพี่น้องค่ะ บ่เห็นบ่ฮะหนูเปิดประตู กินข้าวกับหยัง หนูหิวข้าว กินข้าวกับตำบักหุ่งค่ะ หนูกลับบ้านมา กลับกาฬสินธุ์มาค่ะพี่น้อง กลับกาฬสินธุ์มา ขอโทษหลายๆเด้อค่ะที่บ่ได้ถ่ายวิดีโอเลยพี่น้อง หนูยากหลายค่ะหนูไปลงผักซอยแม่ ลงผักซอยพ่อ ตำบักหุ่ง ไง เบิ่งให้เบิ่ง แนวกินก็หลายอย่างมีผัก นี่ผักกวางตุ้งเอามาแต่บ้าน บักเขือ แล้วก็ ไอ้นี่เด้อค่ะ อันเส้นมาม่า เห็นบ่พี่น้องค่ะ หนูหิวข้าวหลาย คนน้อยนอนค่ะ คนน้อยนอน ขอให้หนูกินข้าวจักคำสองคำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ อืม อืม คนน้อยนอน กินข้าวกับตำบักหุ่ง กับน้ำปลา อืม ข้าวปุ้นบ่มี กินเส้นมาม่า อืม อืม ได้หยังกินข้าวน้อค่ะ โอ้ยข้าวร้อน <laughs> กลับบ้านไปก็กลับแบบลวกๆค่ะพี่น้อง <coughs> กลับไปเบิ่งอั่นสวน มันบ่ทันมีหยังแหมค่ะหนูก็เลยอั่นบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอให้เบิ่ง บรรยากาศอยู่นา บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นา ยากแล้วก็ยากแล้วกับคนน้อย เอาคนน้อยไปนำ ย้านยุงกัด ว่าสิถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งอยู่สวนว่าซั่น มาพี่น้องมาแซ่บแซ่บ ตำบักหุ่ง ใส่กะปู อืมมัก ฝูงบินต่ำนี่ก็หลายเด้อค่ะ ขนาดยามหนาว อืม อืม งามงาม